ครับนี่ก็เป็นเดี๋ยวจะมีการจัดกิจกรรมของกลุ่มผู้เสียหายจากรถยนต์G9 นะฮะ ว่าวันนี้เขาจะมาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ใครจะเช็คเสียงให้เรา
เริ่มเลยนะครับผม ผมกฤษณะน้ำดอกไม้นะครับ เป็น ตัวแทนผู้
เดินไปแถวนั้น
เดือดร้อนนะครับ จากปัญหาปั๊ม
เอาเนาะ
ABS นะครับในรถยนต์ค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย ตัวผมเองเป็นแอดมินเพจนะครับ รับเรื่องร้องเรียน กรณีรถยนต์ Accord G9 นะครับร้องเรียนปัญหาปั๊ม ABS ซึ่งผมนะครับผมได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ใช้ที่ประสบปัญหาเรื่องอะไหล่นะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมา2 ปีแล้ว ทีนี้นะครับผมวันนี้ ผมได้เข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารรถค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งผู้บริหารเนี่ย ก็ยังไม่สามารถมีข้อสรุปใดๆนะครับ ที่จะช่วยเหลือผู้ใช้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างชัดเจน วันนี้นะครับ ผมมาในนามตัวแทนของผู้ใช้อีกจำนวนหลายคันเลยนะครับ ที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้ที่ยังวิ่งอยู่บนถนนในประเทศไทย ซึ่งยอดขายรุ่นนี้มันประมาณ 40,000 กว่าคัน วันนี้นะครับ ผมอยากจะมาให้ทุกท่านเนี่ย เข้าร่วมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เราอยากสะท้อนให้ค่ายรถยนต์ทุกค่ายเลย ไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตาม ใส่ใจถึงคุณภาพของอะไหล่ความปลอดภัยมาตรฐานที่ติดตั้งมาในตัวรถนะครับ ว่ามันจะส่งผลเสียอย่างไร ถ้าเกิดเราปล่อยให้รถยนต์ที่มีอะไหล่ที่มันไม่ทนทานพอนะครับ ใช้อายุสั้นราคาแพง แล้วก็ไม่มีการช่วยเหลือลูกค้าอย่างจริงใจที่จะแก้ปัญหานะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยที่เข้ามารับชมนะครับ รับฟังเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับว่ารถยนต์รุ่นเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ ที่มีปัญหาจำนวนหลายคันเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้รถยนต์รุ่นนี้ แล้วเราไม่มีความมั่นใจในการขับขี่เลย เราเดินทางไปต่างจังหวัด เราเดินทางไปไหนๆกับครอบครัว แล้วถ้าเกิดจู่ๆนะครับ ขณะที่ขับรถไปบนท้องถนนเนี่ย มีเหตุฉุกเฉินมีเหตุคับขัน เช่นมีคนตัดหน้ารถอย่างเงี้ยแทนที่ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น VSA หรือ ABS นะครับ หรือระบบกระจายแรงเบรกเนี่ย จะทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ มันก็ไม่สามารถทำงานได้ เพราะอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ มีการเสื่อมสภาพโดยเร็วนะครับ ในเวลาอันสั้น ซึ่งผู้ใช้เนี่ย ก็นะครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเดินทางไปต่างจังหวัด ไปกับลูกเมียเลยกำลัง จะไปเที่ยวอยู่จู่ๆมีเหตุการณ์ นะครับ มี คนวิ่งตัดหน้ามีคนอยู่บนถนน เราจะทำอย่างไร นะครับ เราก็จะเบรกนะครับผมเอาเชิญครับ แทนที่ระบบต่างๆจะพร้อมใช้งานนะครับ กลับไม่ใช้งานทำงานไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นแทนที่เราจะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุได้หลีกเลี่ยงความสูญเสียได้กลับต้องเผชิญ นะครับ เราไม่อยากให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับ เราไม่อยากให้มีการสูญเสีย เราไม่อยากให้รถยนต์รุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความไม่ปลอดภัยบนท้องถนน เราไม่อยากให้เกิดอย่างนี้ คนที่ตายไปแล้วเขาไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไร คนที่ตายไปแล้วนะครับเขาไม่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องความเป็นธรรมจากค่ายรถ เราเป็นผู้ใช้เนี่ยเราก็ไม่อยากจะเป็นฆาตกร เราอยากขับรถที่มีความปลอดภัยพอมีคุณภาพในการผลิตที่ดีพอ แทนที่รถยนต์นะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยจะพร้อมใช้งาน ระบบ ABS เนี่ยสามารถทำให้เราบังคับรถได้แม้กระทั่งจังหวะที่เราเบรกนะครับ ระยะในการเบรกก็จะสั้นลงเราจะหักหลบ สิ่งกีดขวางพวกนี้ได้หรือระบบ VSA ที่เกี่ยวกับเสถียรภาพในการขับขี่เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ทำให้รถเสียหลัก ถ้าเกิดเราขับรถไปเงี้ย จู่ๆรถเสียหลักขึ้นมานะครับถนนลื่น อุปกรณ์พวกนี้ไม่พร้อมใช้งานเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดความสูญเสียอย่างภาพที่เห็น เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์จริงเราจึงต้องการให้ค่ายรถเนี่ยเห็นภาพตรงนี้ว่าเรากังวลพวกเราจึงออกมานะครับผม อีกกรณีหนึ่งนะครับ ในรถยนต์รุ่นที่พวกเราใช้เนี่ยนะครับมีการแจ้งปัญหาเข้ามาจำนวนเยอะมากนะครับ ผมทำเรื่องนี้มา2 ปี จาก 20 คันเป็น 60 คันเป็น 200 คันปัจจุบันมี 500 คันที่แจ้งปัญหาต่างๆมาทั้งอะไหล่ปั๊ม ABS มีปัญหานะครับหม้อลมเบรกที่เป็นอะไหล่ที่ไม่ควรจะมีแสดงอาการนะครับเสื่อมสภาพได้เร็วเนี่ย4 ปี 5 ปีวิ่งไม่ถึงแสนโลนะครับเกิดปัญหาเบรกไม่อยู่บนท้องถนน ให้เราคิดว่าถ้าเกิดเราขับรถไปบนท้องถนนเนี่ยนะครับแล้วเจอสี่แยกที่มีคนกำลังเดินข้ามถนนอยู่ เราพยายามจะเบรกรถแต่เบรกไม่ได้รถไม่ยอมเบรกเบรกแข็ง เราจะทำอย่างไร ลองดูนะครับอาสาธิตเลย เราไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนี้นะครับ เราไม่อยากให้มีใครสูญเสียเราไม่อยากให้ผู้ใช้เนี่ย ขับรถอยู่ดีๆนะครับแล้วต้องไปเป็นฆาตกรนะครับไปทำให้มีการสูญเสีย มีคนเสียชีวิตขึ้นมา ถึงวันนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นมาค่ายรถก็คงไม่มาสนใจไม่มารับผิดชอบนะครับ เราจึงอยากให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ใช้เหล่านั้น ให้ค่ายรถตระหนักนะครับ ถึงคุณภาพของอะไหล่ที่คุณผลิตและติดตั้งมาในรถนะครับให้มันมีการพร้อมใช้งานให้มีคุณภาพที่ดีกว่านี้อย่าให้เป็นภาระของผู้ใช้ที่ต้องเสียเงินใช้รถจำนวนมากนะเสียเงินซื้อรถในราคาแพงนะครับแต่ได้คุณภาพอะไหล่ที่มันไม่ทนทานเลย แล้วก็อยากให้ผู้บริหารนะครับมีความจริงใจนะครับเห็นคุณค่าของคนไทยหน่อยนะครับว่าคนไทยเองเนี่ยก็ควรที่จะได้รับสิทธิ์นะครับในการดูแล รับผิดชอบเช่นการเรียกรีคอร์เรียกให้นำรถไปตรวจสอบนะครับ อะไหล่ราคาแพงก็ควรที่จะช่วยเหลือลูกค้าอย่างจริงใจนะครับเก็บเงินค่าอะไหล่ลูกค้าไปเนี่ยไม่เป็นธรรมก็ควรที่จะคืนเงินพวกเขาไปอย่าไปหวังกำไรในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้ผมขอถามหาความจริงใจจากผู้บริหารค่ายรถนะครับที่ มีเรื่องร้องเรียนกันไปให้ความเป็นธรรมกับผู้ใช้ทุกคันหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ
เอาโดนเลย
อ๋อครับผม นี่นะครับผม สิ่งที่ทำนี้เป็นสัญลักษณ์นะครับว่า ถ้าเกิดผู้บริหารนะครับถ้าเกิดค่ายรถยนต์ไม่ตระหนักถึง
เอาลำโพงหันมาฝั่งนี้หน่อย
คุณภาพของรถยนต์นะครับไม่ตระหนักถึงความเดือดร้อนของผู้ใช้นะครับเราก็ขอไว้อาลัยให้กับความจริงใจของค่ายรถนะครับผม
เอาลำโพงหันมาฝั่งนี้ ลำโพง
แล้วก็ขอไว้อาลัยให้กับความปลอดภัยของรถยนต์
หันลำโพงมาฝั่งนี้หน่อย
นะครับที่อุปกรณ์ไม่พร้อมใช้งานทำให้เกิดอันตรายในการขับขี่มากขึ้น ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ สวัสดีครับผมกฤษณะน้ำดอกไม้นะครับ ตัวแทนผู้เดือดร้อนนะครับจากปัญหา จากปัญหารถยนต์นะครับ Honda Accord G9 นะครับมีปัญหาอะไหล่ปั๊ม ABS นะครับ ชำรุดบกพร่องนะครับไม่พร้อมใช้งานทำให้ระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือในการขับขี่เนี่ยนะครับ มีปัญหาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ศูนย์บริการเนี่ยราคา 40,000 กว่าบาท ซึ่งผมนะครับได้ช่วยเหลือและประสานผู้ใช้เนี่ยได้ให้ได้รับการเคลมฟรีเนี่ยมาโดยตลอด 2 ปีแต่มันก็ยังเกิดความไม่เป็นธรรมนะครับเพราะว่า ทางค่ายรถเนี่ยก็ยัง ตั้งเงื่อนไขต่างๆนะครับทำให้ผู้ใช้จำนวนมากเนี่ย ก็ไม่ได้รับการเคลมฟรีนะครับหลายๆคันเนี่ย ประวัติดีนะครับเข้าสู่ต่อเนื่องตามเงื่อนไขทุกอย่างเลยกลับถูกเรียกเก็บเงินนะครับ 40,000 กว่าบาท แล้วก็ทางค่ายรถเนี่ยก็ไม่ยอมคืนเงินนะครับโดยอ้างว่า รถของท่านนั้นนะครับมีปัญหาเสียก่อนที่จะมีการเคลมฟรีซึ่งตรงนี้ผมมองว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าถ้าเกิดทางค่ายรถเนี่ยรู้ว่าอะไหล่ของตัวเองบกพร่องนะครับจนมีการให้เคลมฟรีแบบเงียบๆนะครับ100 200 300 คันเนี่ยทางค่ายรถก็ควรที่จะยอมรับนะครับแล้วเรียกรถทุกคันเนี่ยที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยกว่า 40,000 คันในรถรุ่นนี้นะครับกลับไปตรวจสอบนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นน่ะจะไม่ทำงานผิดปกติทำให้เกิดปัญหาในการระหว่างขับขี่แล้วทำให้เสี่ยงอันเกิดอันตราย ต่อผู้ใช้รถใช้ถนนในประเทศไทยนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับ ทางผมนะครับและทางมูลนิธิคุ้มครองเพื่อบริโภคนะครับและก็ตัวแทนนะครับจากเพื่อนผู้ใช้เนี่ยที่ประสบปัญหาอะไหล่ตัวนี้นะครับก็ได้เข้ามา
ไปคุย
พูดคุยนะครับกับตัวแทนของผู้บริหารนะครับ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะครับซึ่งผลของการเจรจานั้นนะครับก็ยังไม่มีความ ชัดเจน
ถือไมค์ไว้ตรงนี้ถือไมค์ไว้แค่นี้ครับ
ไม่มีความชัดอะไรฮะ
ต่อเลยต่อเลย
ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็หวังว่าทางผู้บริหารนะครับ เราก็หวังว่าทางผู้บริหารเนี่ย จะใช้ธรรมาภิบาลนะครับ ใช้ เหตุผลที่ดีนะครับในการที่จะช่วยเหลือผู้ใช้ให้มากขึ้นให้ดีกว่าที่ผ่านมาเพราะว่ายังมีผู้เดือดร้อนอีกจำนวนมากนะครับมากกว่า500คันที่ผมได้รับแน่นอนผมไม่ทราบว่าทางค่ายรถเนี่ยมีตัวเลขที่ผู้เสียหายในอะไหล่ชิ้นนี้กี่พันคัน ซึ่งตรงนี้ผมก็อยากให้เขาพิจารณาว่า ชีวิตลูกค้าของเขาเนี่ยสำคัญไปกว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่นะครับที่ในการที่จะมาทำธุรกิจในประเทศที่มีอัตราอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยทางค่ายรถก็ควรที่จะใส่ใจในความปลอดภัย ในการขับขี่นะครับโดยเฉพาะคุณภาพของอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยครับผม
ครับ ครับในส่วนของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ เรามาในวันนี้เนี่ย เราก็คาดหวังนะฮะว่าเราจะได้รับ การแก้ไขปัญหาความจริงใจจากผู้ประกอบธุรกิจนะครับกรณีสินค้ารถยนต์เนี่ยเป็นสินค้าที่เรียกว่าราคาสูงนะครับและเมื่อเกิดความเสียหายเนี่ยมีปัญหาอะไรชำรุดเนี่ยซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะฮะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัย ดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งที่บริษัทต้องทำแล้วก็ที่ว่าเป็นข้อเสนอของทางองค์กรผู้บริโภคเนี่ยก็คือเรื่องของการ recall สินค้าเรียกคืนสินค้าไปตรวจสอบนะครับแล้วก็เยียวยาผู้บริโภคให้เป็นธรรมอย่างเท่าเทียมอย่างที่คุณกฤษณะบอกนะครับว่าหลายคนที่เขาร้องเรียนเนี่ยหนึ่งเนื่องจากเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะว่าการเข้าไปเอารถไปซ่อมใช่ไหมฮะต้องการการดูแลแต่บางคันไม่เสียค่าใช้จ่ายบางคันต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งตรงนี้มันเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกับผู้บริโภคที่เป็นผู้ซื้อเหมือนกันในรถรุ่นเดียวกันและสินค้าอะไรเสียแบบเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเดี๋ยว พอบริษัทไม่มีความชัดเจนอย่างเงี้ยองค์กรผู้บริโภคก็ต้องเดินหน้าตามกฎหมายต่อไปครับ เดี๋ยวขอให้พี่ตินะ ช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยฮะ
ครับ ก็คือจากวันนี้นะครับที่เราได้ไปคุยกับทางผู้บริหารมาเนี่ย เราก็มีข้อเรียกร้องที่เราติดตามนะครับเราติดตามโดยที่ว่าเราเคยยื่นหนังสือไปเมื่อวันที่ 26 ตุลา 2563 นะครับซึ่งนี่มันก็ผ่านระยะเวลามาหลายเดือนมากแล้ว ทางผู้บริหารยังไม่มี นโยบายหรือว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนนะครับมันก็เป็นข้อกังวลให้กับผู้ใช้รถ ของที่เป็นลูกค้าของเขานะครับเพราะว่า ชิ้นส่วนที่มีปัญหาเนี่ยนะครับมันคือระบบ ตัวปั๊ม ABS ซึ่งมันเป็น ชิ้นส่วนที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เฉพาะความปลอดภัยของผู้ขับขี่มันเป็นความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไปด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ารถคันนี้มีปัญหาก็อาจจะมีผลกระทบต่อคันอื่นๆที่อยู่ร่วมใช้รถบนท้องถนนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคือ แต่สิ่งที่เราควรจะคิดมากที่สุดนะครับ อะไหล่ตัวนี้ มันมีปัญหาเนื่องมาจาก part defect หรือเปล่าคือมันเป็น defect มาตั้งแต่ก่อนส่งมอบรถหรือเปล่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ทางผู้ประกอบการจะต้องแสดงความรับผิดชอบ ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้จบโดยเร็วที่สุดจะต้องมีการ recall จะต้องมีการตรวจสอบและจะต้องไม่เรียกเก็บค่าบริการจากผู้บริโภคนะครับ ถ้าผู้บริโภคท่านใดเนี่ยที่ได้เสีย ค่าใช้จ่ายจากการตรวจสอบจากการซ่อมอะไรก็ดีหรือว่าจากการเปลี่ยนอะไรก็ดีจากตรงนี้เนี่ย ผู้ประกอบการควรแสดงความจริงใจออกมารับผิดชอบในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับไม่ควรให้ผู้บริโภคต้องเสียเงินเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ก่อนส่งมอบหรือเปล่านะครับเป็นโจทย์ที่ท่านจะต้องไปดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความเสียหายมาตั้งแต่ก่อนส่งมอบเนี่ยแสดงว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคและผู้บริโภคไม่สามารถรับรู้ได้นะครับก็ อีกนิดนึงก็คือว่า เวลาผู้บริโภคไปร้องขอให้ท่านแก้ไขเยียวยาเนี่ยไม่ควรที่จะตั้งเงื่อนไขและไม่ควรที่จะให้ผู้บริโภคมาเซ็นสัญญา ปิดปากในบางเรื่อง ยกตัวอย่างเช่นห้ามเอาสัญญาที่ตกลงกันว่าจะให้ซ่อมแล้วเรียกค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้หรือ ไม่เรียกค่าใช้จ่ายแต่ห้ามไปเปิดเผยห้ามไปออกสื่อหรือว่าห้ามเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความจริงใจที่ผู้ประกอบการพึงมีต่อผู้บริโภคนะครับก็ฝากไปถึงผู้บริหารนะครับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ชื่อเสียงที่ท่านทำมาเนี่ยมันดีมากนะครับแต่ว่าถ้ามันจะพังมันก็พังด้วยน้ำมือท่านนะครับเพราะฉะนั้นคิดให้ดีว่าแบรนด์ท่านที่เป็นที่นิยมมาเนี่ยถ้ามัน เสียหายมันเสียหายเพราะว่าการที่ท่านเนี่ยไม่พยายามเยียวยาแก้ไขปัญหาตรงนี้หรือเปล่านะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ
คือในส่วนของ รถ ที่มีการร้องเรียนนะฮะว่า ถูกเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางมูลนิธิจะดำเนินการส่งข้อมูลให้กับทางบริษัทเพื่อให้ตัดสินใจนะครับว่าจะดูแล อย่างน้อยยังไงก็ต้องคืนเงินให้ผู้บริโภคอันนี้เป็นข้อเสนอขององค์กรผู้บริโภคนะครับถ้าเกิดไม่มีการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราก็จะเดินหน้าตามกฎหมายต่อไปครับ
มีพี่ๆนักข่าวมีคำถามไหมครับ
นะคะที่บอกว่าแบบคืนเงินให้ผู้บริโภคอะค่ะคือตรงส่วนนี้ค่ะ
ก็คือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับอะไหล่ชิ้นส่วนนี้นะครับเช่นการตรวจสอบ การมีปัญหาเช่นไฟ ABS โชว์หรือว่าการเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าการเข้าไป ตรวจสอบที่มันเกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนหรืออะไหล่ตัวนี้เนี่ยครับถ้ามีการเรียกเก็บก็ควรจะคืนเข้าไปทั้งหมดเพราะว่าต้นตอปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดจากผู้บริโภคแต่มันเกิดจากตัวชิ้นส่วนหรือสินค้าของเขา ครับ
แล้วแนวทางของบริษัทนะคะว่ายังไงบ้างคะ
ทางผู้ประกอบการเนี่ยทางเนื่องจากที่เราได้เข้าไปคุยเนี่ยเขาก็ รับทราบในข้อเรียกร้องของเราแล้วก็ยินดีที่จะ พิจารณาแต่ยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็ ยังไม่ได้ให้กรอบเวลาว่า จะดำเนินการอย่างไรหรือว่าจะแถลงการยังไงต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะพยายามติดตามแล้วก็นำมาแจ้งให้ทราบว่าทางผู้ประกอบการเนี่ย มีบทสรุปให้กับในทางแก้ไขปัญหาให้กับทางเรายังไงบ้างนะครับ
แล้วก็เพิ่มเติมหน่อยนะฮะว่าจาก200เป็น500
ปัจจุบันผู้
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวให้เลย
เสียหายที่ร้องเรียนเข้ามาแล้ว
คือผมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ จำนวนผู้ที่ร้องเรียนเข้ามาที่เพจเนี่ยเนื่องจากว่าทางเพจเนี่ยนะครับก็อยู่ ก็เป็น Facebook นะครับอยู่ชื่อว่า Accord G9 ร้องเรียนปัญหาปั๊ม ABS เนี่ยเรายังมีข้อจำกัดในการที่จะให้ผู้ใช้นะครับหรือเจ้าของรถเนี่ย นะครับแจ้งข้อมูลเข้ามาเพราะว่า เราไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้บ้างเราอยากได้ข้อมูลตรงนี้จากท่านมากเลยถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้นะครับทั้งที่เคยซ่อมฟรีนะครับทั้งที่เคยซ่อมอู่มาแล้วหรือแม้แต่คันที่ไม่เคยปัญหาเนี่ยสามารถแจ้งข้อมูลเข้ามาที่เพจได้นะครับว่ารถของท่านมีอาการอย่างอื่นเช่นหม้อลมเบรกมีปัญหาหรือเปล่า อะไรชิ้นอื่นอย่างยางรองแท่นเครื่องเนี่ยอายุสั้นผิดปกติหรือเปล่านะครับผมและผมขอเพิ่มเติมอย่างหนึ่งนะครับ ทางค่ายรถเนี่ยนะครับ อะไรเมื่อมันมีปัญหานะครับจนมีอาการ เจ้าของรถเนี่ยนำรถเข้าไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการของท่านเนี่ย ท่านควรที่จะยกเว้นค่าตรวจเช็ค500 บาทนะครับเพราะว่าผมมองว่า มันจะทำให้เป็นภาระของผู้บริโภคที่ต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับปัญหาของอะไหล่ของท่านเองครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็เดี๋ยว ทางมูลนิธิก็จะขอแจ้งความคืบหน้า ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะเราจะแจ้งความคืบหน้าต่อไปนะครับก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านทาง